อัปเดตสถานการณ์หลังจากที่ Silicon Valley Bank ล้มไปนะคะทำให้ผู้ฝากเงินในสหรัฐอเมริกาตื่นตระหนกกันมากค่ะ เริ่มมีหลาย ๆ คนไปถอนเงินจากแบงก์เล็ก ๆ โดยเฉพาะแบงก์ท้องถิ่นกันแล้วนะคะทำให้ตอนนี้เกิดปัญหาสภาพคล่องในสหรัฐอเมริกาขึ้นค่ะ นอกจากนี้ Signature Bank ที่นิวยอร์กที่มีเงินฝากมูลค่า แปดหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐก็ถูกสั่งปิดเป็นแห่งที่ สอง ไปแล้วค่ะ เราไปดูกันที่ไทม์ไลน์นะคะว่าปัญหา bank run หรือว่าการแห่ถอนเงินที่ Silicon Valley มันเริ่มขึ้นมายังไงนะคะ เรื่องมันเริ่มมีกลิ่นมาตั้งแต่สิ้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ตอนนั้นเนี่ยราคาหุ้นของ Silicon Valley อยู่ที่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้น แต่อยู่ๆค่ะ Greg Becker ซี อี โอ ของ Silicon Valley เองก็เทขายหุ้นไป สี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ จากนั้นวันที่ หนึ่ง มีนาคมค่ะ Moody's บริษัทจัดอันดับนะคะ ก็ติดต่อมาที่ Silicon Valley บอกว่าอาจจะมีการลดอันดับความน่าเชื่อถือของ Silicon Valley ลง ทำให้ Silicon Valley เนี่ยจะต้องติดต่อไปที่บริษัทจัดอันดับอีกมากมาย เพื่อเจรจาเรื่องนี้ หลังจากนั้นอีกไม่ถึง หนึ่ง สัปดาห์นะคะ วันที่ แปด มีนาคมค่ะ บริษัท Moody's ก็ได้ประกาศลดอันดับความน่าเชื่อถือของ Silicon Valley ลงจริงๆ พร้อมกับมีข่าวออกมานะคะ เรื่องผลประกอบการของ Silicon Valley ขาดทุนไป หนึ่งจุดแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ วันที่ เก้า มีนาคม Silicon Valley ก็เลยประกาศขายหุ้นเพิ่มทุนมูลค่า สองจุดสองห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งก็น่าจะทำให้นักลงทุนตื่นตระหนกกันพอสมควรนะคะ รวมถึงปีเตอร์ทริลนักลงทุนรายใหญ่ก็ออกมาชักชวนให้คนดึงเงินถอนเงินออกมาจาก Silicon Valley ด้วย ทำให้วันที่ เก้า มีนาคม หุ้นร่วงลงไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สื่อก็เริ่มแพร่สะพัดข่าวออกไปค่ะ ว่าเกิดปรากฏการณ์ bank run ขึ้นที่ Silicon Valley ซึ่งธุรกิจธนาคารถ้าเกิดว่ามีข่าวลือ bank run เมื่อไหร่ มันจะ bank run ทันทีค่ะ ลองนึกสภาพนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคนมาบอกคุณว่า เฮ้ย ธนาคารที่คุณเอาเงินไปฝากอยู่เนี่ย มันกำลังจะเจ๊ง ให้รีบไปถอนเงินทันที คุณคิดว่าข่าวนี้กับ action นี้มันจะเร็วขนาดไหน เพราะฉะนั้นธนาคารเป็นธุรกิจที่ตั้งอยู่บนความเชื่อใจของผู้ฝากเงิน ถ้าเมื่อไหร่คนฝากเงินไม่เชื่อใจแล้ว ก็มีโอกาสที่จะล้มได้เหมือนเหมือนกันทุกธนาคารค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ คนก็แห่ถอนเงินออกมานะคะ ทำให้ เอฟ ดี ไอ ซี หรือว่าสำนักงานประกันเงินฝากสหรัฐอเมริกาต้องมา take over Silicon Valley ทันทีภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง เพื่อคุ้มครองเงินฝากเอาไว้ให้ได้มากที่สุดค่ะ ทีนี้มาถึงว่าทำไม Silicon Valley ถึงเกิดปัญหานี้ขึ้นได้ มันมีปัญหาหลักๆอยู่ สอง หัวข้อนะคะ คืออันที่หนึ่ง เงินฝากมันลดลง อันที่สอง asset ที่เขามีเป็นพันธบัตรรัฐบาลนั้น มูลค่ามันลดลงอย่างมากเลยค่ะ ตอนสมัยดอกเบี้ยต่ำเนี่ยนะคะ Ecosystem ของเขาเนี่ยมันเอื้อประโยชน์มากค่ะ ก็คือเขามีหน้าที่ระดมเงินทุนเพื่อที่ไปปล่อยกู้ให้กับลูกค้าก็คือพวกสตาร์ทอัพบริษัท Tech Capital Venture ใช่ไหมคะ เวลาที่ดอกเบี้ยมันต่ำ นักลงทุนก็อยากจะเอาเงินไปหมุนให้กับพวกสตาร์ทอัพ เพราะว่ามันก็จะทำให้ได้ดอกเบี้ยขึ้นมาเยอะใช่ไหมคะ แล้วพอ สตาร์ทอัพระดมเงินทุนง่าย ก็สามารถที่จะทำเงินง่าย พอสตาร์ทอัพทำเงินขึ้นมาได้มากๆเนี่ยค่ะ ก็เอาเงินไปฝากไว้ที่ Silicon Valley ทำให้ปริมาณเงินฝากใน Silicon Valley ในช่วงที่ดอกเบี้ยต่ำเนี่ยนะคะ เพิ่มสูงขึ้นเร็วมาก Silicon Valley ก็เติบโตขึ้นมาเร็วมากเช่นกันค่ะ ทางฝั่ง Investment พอ Silicon Valley เนี่ยได้เงินทุนเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ ก็เอาเงินไปซื้อพวกพันธบัตรรัฐบาล ซึ่งตอนนั้นเนี่ยดอกเบี้ยมันอยู่ที่ rate ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าของพันธบัตรรัฐบาลมันก็สูงค่ะ ตัดมาตอนนี้ปัจจุบันในภาวะที่ดอกเบี้ยสูง เฟดขึ้นดอกเบี้ยไปแล้วตอนนี้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ พอดอกเบี้ยมันสูง นักลงทุนเนี่ยเริ่มไม่อยากเอาเงินมาลงกับสตาร์ทอัพแล้ว เขาจะเอาเงินไปลงกับอะไรที่มันเสี่ยงต่ำกว่าแทน พอสตาร์ทอัพไม่ได้เงินทุน ก็ทำเงินไม่ได้ สตาร์ทอัพก็เหมือนบริษัททั่วไปนะคะ คือจะต้องจ่ายพวก Fixed Cost ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่า ค่าพนักงาน ต้นทุนธุรกิจต่างๆ ทำให้สภาพคล่องหรือว่าเงินสดเนี่ยมันหายไปเหมือนกัน เรียกว่า cash burn แล้ววิธีที่จะจัดการกับ cash burn ได้ง่ายที่สุดก็คือ ไปเอาเงินฝากมาใช่ไหมคะ เงินฝากจากไหน เงินฝากจาก Silicon Valley ที่เคยฝากไว้ แล้วพอเอาดึงเงินฝากจาก Silicon Valley มามากๆหลายหลายบริษัท Silicon Valley ก็เลยประสบปัญหา แล้วพอเจ้าหนี้หรือคนที่เอาเงินมาฝากเนี่ยอยากจะได้เงินคืนใช่ไหมคะ Silicon Valley ถ้าเงินไม่พอจะไปเอาเงินจากไหน ขาย asset หรือว่าขายสินทรัพย์เอาเงินมาคืนให้กับผู้ฝากเงินนั่นเองค่ะ asset ที่ว่าก็คือพันธบัตรรัฐบาล จำได้ไหมที่บอกว่าไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลมาตอนดอกเบี้ยต่ำตอนนั้นราคามันสูง แต่พอดอกเบี้ยสูงไอ้เจ้าพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยราคามันลดลงไปเยอะเลยค่ะ แต่ถูกบังคับขายก็เลยขาดทุน แล้วเอาเงินที่ขาดทุนน่ะมาจ่ายให้กับผู้ฝากเงิน มันก็เลยยิ่งแย่ไปกันใหญ่ ซึ่งถ้ามองจริงๆแล้วนะคะ ปัญหาของ Silicon Valley เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการไปลงทุนที่ไม่มีคุณภาพ เพราะว่า asset หรือว่าสินทรัพย์มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลที่มีความน่าเชื่อถือสูง แล้วธนาคารปล่อยกู้ไปแค่ หนึ่งในสาม ของสินทรัพย์ธนาคารเท่านั้น แล้วปริมาณหนี้สูญหรือว่า เอ็น พี แอล ของ Silicon Valley เนี่ยไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะคะ มีแค่ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง เราไปต่อกันที่ผลกระทบกันค่ะ Silicon Valley Bank เป็นธนาคารพาณิชย์ที่เปิดมาแล้วมากกว่า สี่สิบ ปี มีความน่าเชื่อถือสูงมากนะคะ บริษัทสตาร์ทอัพมากกว่าครึ่งประเทศสหรัฐอเมริกาเลยนะคะ ที่เป็นลูกค้าของ Silicon Valley อันนี้ทำให้เกิดผลกระทบหลักแน่ๆก็คือ หนึ่ง แรงงานทางด้านบริษัทเทคหรือสตาร์ทอัพประมาณ สี่แสน คนอาจจะต้องตกงานทันที เพราะบริษัทไม่มีเงินมาจ่ายค่าจ้างค่ะ และ สอง เพราะว่าเป็นบริษัทสตาร์ทอัพมากกว่าครึ่งประเทศของสหรัฐอเมริกา ถ้ามันดำเนินการต่อไม่ได้หรือว่ามันไม่คล่อง ก็มีความเป็นไปได้ว่าสหรัฐอเมริกาจะสูญเสียศักยภาพในการแข่งขันด้านเทคโนโลยีระดับโลกไป และที่คนไทยโดยเฉพาะชาวคริปโตได้เห็นกันเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะคะ ก็ยกตัวอย่าง ยู เอส ดี ซี ค่ะ Stable Coin อันดับ สอง ของโลกที่หลุด peg ไปอยู่ที่ประมาณต่ำสุด ศูนย์จุดแปด กว่าๆเลยนะคะ มันเกิดขึ้นเพราะว่า ยู เอส ดี ซี หรือว่า Stable Coin ตัวนี้มีเงินค้ำประกันอยู่ที่ Silicon Valley ถึง สามจุดสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ของ ยู เอส ดี ซี ค่ะ แต่ว่าปัจจุบันตอนนี้ก็กลับมาอยู่ที่ หนึ่ง ดอลลาร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปที่เรื่องการเยียวยานะคะ เบื้องต้น เอฟ ดี ไอ ซี หรือว่าสำนักงานประกันเงินฝากสหรัฐอเมริกาได้ Take over Silicon Valley Bank ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ก็จะค้ำประกันเงินฝากให้ สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐให้กับผู้ที่ฝากเงินเอาไว้ทุกๆบัญชีค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ธนาคารกลางสหรัฐหรือ เฟด นะคะ ก็มีการประชุมเร่งด่วนค่ะ ออก Facility เรื่องการเพิ่มสภาพคล่องให้กับธนาคารอื่นๆด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่จบแบบ Silicon Valley ซึ่งถ้าตอนนี้นะคะ ธนาคารไหนประสบปัญหาสภาพคล่องหรือว่ามีเงินฝากลดลง เฟดก็อนุญาตให้เอาพันธบัตรรัฐบาลที่ถือเอาไว้เนี่ยไม่ต้องขาย เพราะถ้าขายจะขาดทุนใช่ไหมคะ ให้เอาพันธบัตรรัฐบาลมาเป็น collateral หรือว่าการค้ำประกันกู้เงินเพิ่มมาได้เพื่อรักษาสภาพคล่องค่ะ จะได้ไม่ต้องล้มไปแบบ Silicon Valley ค่ะ งานนี้รัฐบาลจะสามารถเข้ามาจำกัดวงความเสียหายได้ทันเวลาหรือไม่ หรือว่าการล้มลงของ Silicon Valley Bank นั้นจะเป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตศรัทธาทางการเงินก็ต้องมาติดตามกันต่อไปค่ะ ติดตามข่าวเศรษฐกิจกับทรายได้ที่ SPACEBAR ทุกช่องทางนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ